เออ <laughs> อุ้ยสองหัว อุ้ยสองหัวสองหัว อุ้ยเห็นได้นี่
ขาวเปิ้นเวินหัน
สั้นไปสั้น
ถ่ายคลิปกันเด้อ
โอ้ย
มันขาว
จะถ่ายอีกเลยจ้าอุ้ยสามหัว อุ้ยพี่น้องสับจัวเลย
จับน้ำ
สับพร้อมว่าสับมันเราบ่เห็นมัน อืมหัวติ่งซ้ำ สามหัวเลยจ้า
เด้อขวัญเอ้ยตะกวนมา
อุ้ยสี่หัว นี่หัวที่สี่อยู่เทิงนี่
มันก็พอ หัวมัน
สวัสดีค่ะ มาแล้ว ขุดมันกันแล้ว เอายาวยาวอย่าบ่เต็มตาอย่าเมื่อใด
บ่บ้องตา
<laughs>
หมอมึงที่ละ
หมาที่ไงล่ะนี่เป็นแว่นนี่
ง่ายอีกหรอบ่
บัวน้อย
โอ้ยง่ายนึกก็บ่ทันได้เห็นนี่เห็นตั้งห้า
โอ ย อาหนู
ทำเป็นเนาะ
เอาบ่สับ ปอกปอกเปลือกออกมาแต่ทั้งในดินพุ่นน่ะ
มาก็บ่เห็นคือกันพ่อใหญ่พ่อใหญ่ก็ไปคือกัน
สับหากไม่ออกละจั่ว ดิ อืม เห็นอยู่บ่
ได้หรอบ่
ไหนไหนเอาไม่เบิ่งในไงซ้ำไหน
ซ้ำนี่ก็ว่าใหญ่ได้ข่อย
ไหน อุ้ยใหญ่
ใหญ่ว่าซ้ำ
เออใหญ่
อื
ซ้ำเลยบักยันอ้าวพุ่น
มันนี่มีแต่จังเสีย
เออ เออยับขึ้นยับขึ้น
กำลังหยัง
หัวใหญ่มันยับอยู่เทิง วันนี้
อีอีอีเรื่องเต็กอะคืออยู่
มันบ่สับ
แต่อีป้อมก็บ่คือบาน
เออ <laughs> อุ้ยสองหัว อุ้ยสองหัวสองหัว อุ้ยเห็นได้นี่
ขาวเปิ้นเวินหัน
สั้นไปสั้น
ถ่ายคลิปกันเด้อ
โอ้ย
มันขาว
จะถ่ายอีกเลยจ้าอุ้ยสามหัว อุ้ยพี่น้องสับจัวเลย
จับน้ำ
สับพร้อมว่าสับมันเราบ่เห็นมัน อืมหัวติ่งซ้ำ สามหัวเลยจ้า
เด้อขวัญเอ้ยตะกวนมา
อุ้ยสี่หัว นี่หัวที่สี่อยู่เทิงนี่
มันก็พอ หัวมัน หัวใหญ่คือหัวน้อยถ้าเบิ้งถ้าเบิ้ง
อืม น้องสุภาษาป่านี่ นี่ขึ้นก่อน
เอ้ยพี่อุ้ยก็หัวใหญ่แท้
เออ
คือเลิกปะนั่นน่ะ
อืม
ข่อยบ่เลิกได้เลยข่อยคือบ่เลิกบางทีข่อยหอยเอา
เฮ้ยหัวบักใหญ่หนึ่ง
ฮะ
หัวบักใหญ่หนึ่ง
สี่หัวได้มองนี่
ป้า
ปาด
อุ้ยฮะ
ป
เอา
มาแต่ทางไหนอีกอ๋อ
าด
หยังวะ
มาจังไดเนาะมีแต่หัวซับละบาดโอ้ตาย
มาเด้อสวนเอ้ยบัดนี้ หาหัวคุณ
หาหัวมองเดียวอะหาหัว
นั่นหาหาหัวกับโพโลเหรอตัวนั้น
อืม อืม
มันสับที่
ใหญ่สุด
ฮะ
ป้าหนูคืองามเท่
ใหญ่สุด
อืม ตาม ไหนสิบ่ซับมันก็ซับจังสี่ล่ะ
ปาด มันต้องคนลงไปอีกบ่
เออ
บ่
หนูกวนตื่นบ่
โอ้ยมันกินมันอยู่ข้างใน
โอ้ ยมึงตีละ
แต่บ่ตื่นได้พี่อุ๋ย
อืม
มาตื่นนะ
อืมเอาหัวนี่แบบ
แต่อันลอยๆไปนี่มันก็สิไปหาใส่หัวมัน เฮ้ยอะพ่อหาหัวมัน
โอ้หาหัว
หาหัวเลยมองนี่
โอ้
บ่
ยหาหัวกับโพโลเหรอตัวนั้น
เออ
อืม
มันหมองมันเนาะมันก็บ่โดนเด้โลนึงนะ
แม่น
นี่ หนึ่งสองสามแล้ว
กูล่ะ
สี่
กูล่ะเบิ่งเต็มมือละจอยเบิ่ง
ห้า เฮ้ย
เออ
มองเดียว
ปาด จะพัดมันซ้อนแท้
มันเป็นแต่อ่อนซ้อนค่ะ
เอาอยู่ใส่ละเนาะ
ดี
มันก็อร่อยอยู่แม่แต่มันไม่มีหัวใหญ่เลยถึงที่ว่าหรอ หัวใหญ่ไปไหนแม่
อืมเหลือเครื่องเดียว เครื่องหนึ่งไปแล้ว
เสียงดูจากเสียงแล้วครับ
เอาอ่อนตอนเอ็นแตนอยู่น้ำมะเขือนี่
จ้า
ก็เดี๋ยวเอาไว้เนาะ
ก็คือจังกลคือเล่าอยู่เด้
คนไปน้ำกันอยู่เนาะ
ก็กลคือเล่าอยู่เด้กูบ่ได้กลแตกต่างจากเล่าได้จ้อย
เบิ่งมันปอกหนูโอ้ยคือปอกเป็นตาแซ่บแท้อหย่างหนู
ไม่เดียว
เสียมนั่นไหนล่ะนะหัวมีใส่เราคือเสียมทั้งนั้นอยู่ทั้งนั้น
ว่าสิบ่เอาดอก
นี่
ไหนปืด
หัวนี่บ่สับ
คือบ่เห็นเนี่ย หนูนี่
ลุงบาด เขียนพร้อมกัน
บ่ได้เลย ต้องมั่ว
นี่
ต้องคนไปเรื่อยๆเด้นี่
มา
บ่ได้ ว่าเว้นแค่กันไม่ได้ คนมาเรื่อยๆ
มีการยกเว้น
แต่ก่อนคนมาเป็นหาถึงแต่ติงคือผสมพงมันวานน่ะ
โอ้ย
มาแต่ติง
ขาดเครื่อง
มันบ่มีก็แล้วแล้ว
ฮะ
นี่
จะติงลอย
ลงหัว
อืม
จะหักบ่มีหัว
อืม มีแต่ฮักไม่มีหัว
อย่าว่าหัวมันเน้นซ้ำนี่นะ <laughs> มันปลานี่คือร่อนดีแท้ ดินมันแห้งคักเนาะ แบบนี้เหนียวดี มันหล่นติง หัวสิไงคือติงโบ โอ้ย
ได้บ่เนาะ
เห็นอยู่ติ ติง นี่ติงนี่กับติงนี่ ติงนี่กัน โอ้ยหมดแดงเจาะ
โอ้ยมีแต่หัวเก่าๆมัน
บ่ เด็กกับพ่อหัวไหม นี่ เป็นแสงเลย สวยงามมากมาลุ้นหัวนี่ปะ โอ้ยติ่งบักไง บ่ทันได้ลงหัวบ่ลงหัว
เรียน
ฟังไว้
นี่หัวใจ
ยังน้ำหักถึงกัน มันหักร้อยด้วยคุณ ลงเก้งไว้ไว้คุณ
<laughs>
หักร้อยนี่บ่แม่นแน่นอน
ว่าเพื่อนกับลอยไปลงหัว
ไปเบิ่งพี่ปีลกก้นกันน่ะ
ไปเบิ่งกันที่ไหน
ได้พี่อุ้ย
มันน้อยอยู่ หัวเก่า เริ่มจริง หัวบ่ดอก แต่ละหัวมัน โอ้ ตายเมื่อแล้ว ไว้เพิ่นนอนน้ำ เมื่อแล้วเมื่อแล้ว อุ้ย ไม่ไงเราคือยางยวมยวมแสดงว่ามันบ่มึน หนู พุ่น โอ้ยพูดหวมหลังตีนี่ เออ เดี๋ยวมือหน้าพาไปขาม ขี่รถขามได้แล้วเด้น่ะเนาะ บรรยากาศบรรยากาศ ยังบ่ทันหมดแห้งกัน
ง่ายผู้ใด เมื่อละพี่อุ้ย
ยังไม่หมดแรงหรอจ้า หมดแล้วบ่
แรงอ่ะ อืมจะนั่งห้องกัน
<laughs> เบิ่งผลงาน ผลงานดูผลงาน
ตอนมือไปเผากันแล้วกันมาแล้ว
ไปแล้วจ้า